ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม NeverKla วันนี้ผมก็จะมาสอนการ jump sticky bomb ง่ายๆนะครับก็จะเป็นขั้นพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับโอเค ก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับก็จะเป็น demo นะที่จะ jump นะครับก็คือตัวนี้นะ โอเคนะครับสำหรับ sticky bomb เนี่ย คือเวลาเราใช้งานนะครับเราห้ามวางสามลูกนะครับถ้าเราวางสามลูกเมื่อไหร่แล้วเราจัมไป เราจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะตายนะครับห้ามห้ามใช้เกินสองลูกนะไม่งั้นจะตายนะครับถ้าไม่มีกล่องยาให้เก็บ เราก็ จะจำได้อยู่นะครับ โอเค ก็คือง่ายๆนะสำหรับเอ่อ demo ก็คือให้เราวางไว้หนึ่งลูกกด Ctrl Space Bar นะครับก็จะเห็นว่ามันจะสูงกว่า Soldier นะครับสูงกว่า Soldier เยอะเลยนะครับ แล้วก็เลือดจะลดเยอะกว่า Soldier มากด้วยนะครับโอเค แล้วก็ทุยแล้วถ้าเราวางสองลูกเราก็จะสามารถขึ้นไปบนนู้นได้เลยนะครับซึ่งมันสูงมาก นะครับสูงสูงโคตรๆนะครับแต่ว่า เราอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับตกที่สูงตายนะครับอืมโอเค มาผมขออธิบายก่อน โอเคนะครับก็หลายๆคนอาจจะยิงไปหนึ่งลูกแบบนี้นะแล้วก็กด Control Jump ไปนะครับก็คือแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็สำหรับการจัมป์อ่ะ คือให้เรากดวางไปตรงเนี้ยหนึ่งลูกนะครับแล้วเราก็เดินไปข้างหน้าอ่ะ เนี่ยเดินไปข้างหน้าสักนิดนะให้ถึงเส้นดีขาวนะครับอ่ะกด Control Space Bar ปุ๊บมันก็จะสูงประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเราวางสองลูกนะ เดี๋ยว แล้วถ้าเราวางสองลูกนะครับอย่าวางติดต่อกันนะให้เราวางแบบนี้นะครับมันจะไปได้ไกลกว่าปุ๊บ นะครับคือมันจะไกลมากๆนะครับแต่ว่าอันตราย นะครับคือจะตกลงมาตายนะครับส่วนมากเนี่ยจะตกลงมาตายหรือบางคนก็อาจจะไม่ตกลงมาตายนะครับโอเค มา คือสองแบบเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับเนี่ยแบบนี้ปึ๊บ คือมันไกลนะเนี่ยไกลมากนะครับ จำง่ายๆ ปึ๊บโอเคนี่คือแบบจำแบบธรรมดานะครับผมมีจำแบบต่อเนื่องนะครับก็คือให้เราปรับ อ่าแบบก็คือแบบนี้นะเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปนะครับก็คือผมเคยสอนแล้วนะครับคลิปเนี่ย สอนลงแบบน่ะ โอเคก็ให้เราวางเนี่ยไปหนึ่งลูกนะครับเรากดเออแบบปกติยิงขึ้นฟ้านะครับให้เรายิงไปขึ้นฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับก็คือ ให้เรา เดินไปข้างหน้าน่ะกด Ctrl Space Bar นะครับเหมือนเดิม เนี่ยนะครับแล้วเราก็ยิงไปข้างหน้าหนึ่งลูก ยิงพอระยะประมาณตรงกลางเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับคือหันหน้าประมาณตรงกลางปึ๊บ เนี่ยแบบนี้คือจ้ำต่อเนื่องนะครับ นะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมลองเปิด third person ให้ดูนะครับ จัมป์ต่อเนื่องเป็นไง ปึ๊บ อ่า ก็คือประมาณเนี้ย คือมันจะไกลนะครับ เราเลือดก็จะลดน้อยกว่านะครับ นะ นี่คือแบบขั้นง่ายๆนะ ก็ผมก็จำได้สูงสุดก็คือสี่ลูกนะ แล้วก็ไงอะ จำได้สูงสุดคือสี่ลูกนะครับ คือเวลาเราจำแบบเนี้ยเลือดมันจะลดน้อยกว่านะครับ เวลาวาง เออ มันจะลดน้อยกว่าเวลาวางสองลูกแล้วจำไปนะครับ อืม เนี่ย คือให้เราเดินไปข้างหน้าน่ะ ประมาณตรงเนี้ย แล้วเรากด Control Space Bar ปุ้ม แล้วก็ยิงไปข้างหน้า เนี่ยนะครับ แล้วก็ยิงด้านบน อ่ะ งงไหม คือแบบนี้มันก็ถือว่างงอยู่นะครับ ผมไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผม โอเค โอเค เออ แล้วก็อีกอย่างนะ คือเวลาจัมป์อ่ะ Demoman นะครับ เหมือนเดิมเลย คือเวลาเราจัมป์ให้กด A กับ D นะ เหมือน Soldier เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ขึ้นมาได้ละ ปึ๊บ กด A ปึ๊บ นะครับ เนี่ย ประมาณนั้นนะครับ A กับ D เนี่ย ฝึกจัมป์ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เนี่ย ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ แล้วก็ฝึกเยอะๆ จะได้เป็นนะครับ แต่ว่าผมก็ได้แค่ขั้นพื้นฐานนะ ขั้นสูงผมยังไม่ ยังไม่ค่อยเก่งอ่ะ แต่ละตัวนะครับ โอเค ต่อมานะครับ การจัมป์แบบไปเรื่อยๆ อ่ะ ปรับเป็น first person ก่อนนะครับ ก็คือจัมป์แบบตอนนั้นก็คือแบบนี้ แล้วก็วางนะครับ อ่ะ แบบนี้ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะผมไม่ค่อยจัมป์แบบนี้ไปนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ก็เวลาเรายิงเนี่ย ปึ๊บ แบบนี้ไปแล้วเราก็ยิงไปข้างหน้า เนี่ยนะครับ คือยิง ต้องรอสักระยะก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกดยิง ปึ๊บ แบบนี้ แบบนี้ คือต้องการให้ถูกด้วยนะครับ สำหรับอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ คือมัน มันยากนะ สำหรับอันนี้ สำหรับผมนะครับ เฮ้ย เหมือนจะเริ่มไม่ยาก เหมือนจะเริ่มไม่ยากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ Demo เนี่ย การจัมป์มันมีหลายแบบเลยนะครับ เนี่ยนะ โอเค มา ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ สำหรับ Demo อ่ะ คือมัน มันไม่เยอะเท่า Soldier นะครับ ก็ขั้นสูงเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมเล่นโหดก่อนนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนใครแคร์ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ก็อย่าลืม donate ของนะครับ โอเค อย่าลืม donate ของนะ จะได้เอามาทำคลิป นั่นแหละนะครับ เอามาทำคลิป ผมไม่ได้เอาไปใช้เองหรอกนะครับ เอามาทำคลิปนี่แหละ แต่ทำคลิปเสร็จก็เอามาใช้เองนี่แหละ <laughs> โอเค บาย ไอ้เหี้ย กูพูดอะไรของกู